ทุกคนใบเจอที่แคมป์ใหม่ โคตรเนียนเลย มานี่มานี่เดี๋ยวจะทำให้ดู คือเรื่องมันมีอยู่ว่าใบก็ได้เข้าไปเล่นเกมแหละ แล้วก็พยายามจะดีดตัวเองขึ้นไปบนหลังคา แล้วทุกคนดูนี่นะว้าทุกคนมันเข้าไปได้ยังไง อยู่ๆก็ดีดเข้าไปเฉยทุกคนดูดิอ้าวพอใบขยับอะใบก็หลุดออกมาเลย แต่ว่าเมื่อกี้มันเห็นปืนเดี๋ยวใบเอาปืนออกก่อน เดี๋ยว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 ลองไหมจะบอกว่าเป็นที่แคมป์ลับสุดยอดเลยนะอ้าวแต่ใบกลับเข้าไปไม่ได้ทุกคนเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราไปดีดมาใหม่ค่ะ <laughs> มาแล้วรอบนี้ต้องเนียนแน่ นี่อู้ทุกคนดูดิ เข้าทะลุบ้านไปเลย ดูโคตรเนียนอ่ะ จะบอกว่าวงชอบจบตรงนี้ด้วยนะ ถ้าใบแคมป์นะได้ขึ้นแกนแน่เลย <laughs> แล้วทุกคนดูดิ มันส่องในบ้านแบบนี้ได้ด้วย แล้วอันเนี้ยคือไม่โดนเด้งออกด้วยนะทุกคนใบก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันค่ะ แต่จะบอกว่าแคมป์เนียนมากพวกแกดูดิ <laughs> ไม่มีใครมองเห็นเลย ไม่มีใครรู้เลยว่าแอบอยู่ตรงนี้ เป็นไงที่แคมป์ลับสุดยอดใหม่ของใบ <laughs> ใครที่รู้แล้วก็ห้ามไปบอกใครนะ เดี๋ยวเขาจะรู้ ส่วนทีมงานก็อย่าเพิ่งแก้นะ ให้ใบได้ขึ้นแกนก่อน <laughs> ทั้งชีวิตนี้เกิดมาไม่เคยขึ้นแกนเลยค่ะ <laughs> แดงก็ไม่เคย หมายถึงขึ้นด้วยตัวเองอะนะ เอาเป็นว่าใครอยากจะมาลองแคมป์ตรงนี้ ก็มาลองกันดูได้นะทุกคน